ขบวนการนักซิ่ง คาเรนเจอร์ และพี่ก็คือเรดเรเซอร์ยังไงเล่า ถอยไปเลย แต่ว่าพี่เสียพลังนั้นไปนะ ตั้งแต่ตอนสงครามในตำนานแล้วล่ะนะ ตอนนี้ก็เป็นแค่ จินไนเคียวสเกตเท่านั้น แล้วก็ทำอาชีพนักแสดงด้วย
เพราะว่าเป็นอดีตคาเรนเจอร์ซันกาก็เลยโจมตีนายงั้นเหรอ
ไม่รู้ดิ
เรื่องที่นาวีบอกมา ว่าให้ระวังเรื่องกฎจราจรด้วยนั่นก็
หมายถึงลุงคนนี้ไง
ช่วยบอกหน่อยนะครับ
อะไรเหรอ
จะอะไรล่ะครับก็พลังอันยิ่งใหญ่ของคาเรนเจอร์ไง
พลังอันยิ่งใหญ่ของคาเรนเจอร์เหรอ เข้าใจละ พี่จะบอกให้นะ แต่มีข้อแลกเปลี่ยน
ข้อแลกเปลี่ยนเหรอ
พวกเธอน่ะมาทำคณะละครกับพี่นะ เออคือว่าพี่อ่ะอยากให้พวกเด็กๆเข้าถึงกฎจราจร ผ่านการแสดงไง จนถึงตอนนี้นะพี่เลยกำลังใช้นิทานภาพช่วยอยู่อะแต่ทำคนเดียวมันก็ลำบากอยู่นะมันไม่ work เลยอะว่าไง ไฟจราจรห้าสีไงเล่า
ไฟจราจรห้าสีเนี่ยนะ
เฮ้ย บอกเลยว่ามันจะต้องออกมาดีแน่นอนเลยพี่มั่นใจเลยนะทั้งบทละคร ทั้งผู้กำกับ และนักแสดงก็คือพี่นั่นเองแถมยังมีพวกเธอที่เป็นไฟจราจรห้าสีอีกด้วยเอ้า เฮ้ยเนี่ยพวกเธอ ไม่อยากได้พลังอันยิ่งใหญ่แล้วหรือไง
เออไม่ใช่อย่างนั้นหรอกก็อยากนะแต่ว่า
จะให้ไปเป็นไฟจราจรห้าสีเนี่ยมันก็
งั้นเราจะไปหาคาเรนเจอร์คนอื่นแทนนะคะ
เพนกันโลด
หยุดอยู่แค่นั้นนะพวกเธอ เมื่อนะพวกเธอจะลืมว่าพี่คืออดีตเรดเรเซอร์แห่งคาเรนเจอร์สินะ เรื่องฝีเท้าเนี่ยแล้วจะบอกใครเลยนะบอกให้ ไปดูสิปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแล้วครับโอ้ หยุดนะ
ท่านเรดเรเซอร์ช่างมาดแมนอะไรเช่นนี้ยิ่งหลงรักเข้าไปใหญ่เลย
อินเซิร์น นี่เธอใช้ฉันเพื่อจะได้เจอเจ้านั่นเองเหรอเนี่ย ไอ้เจ้าหมอนั่น เจลัสชิโตผู้น่าสงสาร
อ้าม
มา เอ้านี่แล้วผมอ่ะ จะไปทางนี้ดี หรือว่าทางนี้ดี นั่นแหละคำถาม
อืดมาแล้วเบรกเอียดเอ้า ฮะ ท่วงท่าการขบคิดแบบนี้ เฮ้ย เชคสเปียร์จะต้องอึ้งกิมกี่แน่นอน
เจลาสชิโต
เจลาชิโต
อันตรายอันตรายอันตรายระวัง
แล้วทำอะไรล่ะเนี่ย
เฮ้ยพลังเพลิงริษยาของข้า
บอกว่าอันตรายยังไงเล่าเฮ้ย
นี่
โอ้ย
เดี๋ยวเธอเป็นอดีตคาเรนเจอร์แต่คุณมาเป็นโล่ใช้ได้ที่ไหนเล่า จะหลบก็หลบเองสิ
มันก็ช่วยไม่ได้นี่นะ ก็พี่เสียพลังที่จะใช้ต่อสู้ไปแล้วนี่นะ
แต่ว่าจะว่างั้นก็ได้มั้ง
แล้วทำไมถึงมานั่งชิวกันแบบนี้เนี่ยข้าชักจะโกรธจริงๆขึ้นมาแล้วนะเอ้ยงั้นอีกครั้งหนึ่งพลังเพลิงริษยาเอาไปกิน
อะไรของมันเนี่ย
นี่เธอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อินซาน
ใครบอกให้ใช้พลังแห่งเพลิงริษยาจัดการเขากันข้าแค่บอกให้จับเขามาเองนะ
ความอิจฉาริษยาภายในกายข้ามันบอกให้กำจัดผู้ชายคนนั้น อินซาน ถอยไปซะ
ไม่มีทาง
เฮ้ยแต่ที่ข้ารักเจ้ามากแท้ๆยิ่งรักมากก็ยิ่งเกลียดมากไปทวีคูณอินซาน เจ้าเองก็ ลองเจอพลังริษยาของข้าด้วยเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเจลาชิโต
เอาเอาเอาเบาเบาเบาเอาเอาเอา
เฮ้ยหยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้
แล้วผมต้องทำยังไงดีจะห้ามพวกเขา หรือจะไม่ห้ามพวกเขาดี นั่นแหละคำถาม
ด็อกเตอร์
เป็นอะไรไหม
อะไรล่ะนั่น
โอ้ โดนหญิงหิ้ว
เรื่องเป็นมายังไงไม่เห็นเข้าใจเลยค่ะ
เป็นเพราะอิตาจินไนเคียวสุเกะอดีตคาเรนเจอร์คนนี้พวกซันกาก็เลยทะเลาะกันเองอย่างนั้นเหรอ
ไม่เห็นจะต้องเวอร์กันขนาดนั้นเลยก็ได้นี่
หรือบางทีพลังอันยิ่งใหญ่ของคาเรนเจอร์ มันจะสุดยอดมากๆกันนะ
มัวทำอะไรกันอยู่ยะจะช่วยก็รีบๆมาช่วยสักทีสิเร็วๆเข้า
เออเออลืมไป
โกไคเชน
มาอาละ
หายเฉยเลย
เอ้า
เหรอ
เฮ้ยทางนี้
หยุดนะ
ฉันอยู่ทางนี้
ปวดเหตุชะมัดด็อกเตอร์
เฮ้ย
เฮ้ยหน่อยได้แกวาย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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวว้ายโอ้ย
ปิดฉากมาเลยแล้วกัน
โอเค
คิดว่าฉันจะยอมอย่างนั้นเหรอ เจลัสชิโต เอาไปอีก เพลงดาบเพลิงริษยาเฮ้ย
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ต้องใช้เจ้านั่นแล้ว โอเค คาเลนเจอร์
เฮ้ยผิดขบวนการเออเออคือ
เอ๊ะต้องคาเลนเจอร์สิ
เหมือนจะผิดอันนะ
อ้าวเหรออันนี้ใช่ไหม
โอเคเชน
Red Laser
Blue Laser
Yellow Laser
Green Laser
Pink Laser
มันต้องอย่างนี้สิ
เฮ้ยหน่อยนะแก ชับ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 เฮ้ยฮึบฮับฮับโบเป้ชับฮึบฮึบนี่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 
เฮ้ยนี่ด็อกเตอร์
ตอนนี้แหละปิดฉากมันเลย
เย้ยนี่แน่
เจ็บเจ็บเจ็บว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปิดฉากเลย
เย้
สบายสบาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจักรยานซ้อนสองไม่ได้นะ
เอ๊ะ
โกไค
คุรามาจิ Attack ฮ่า Driving Slash ฮ่า
แบบนี้แล้วนึกถึงอดีตจังเลยอ่ะ อะไรมาสงบสงแงเขาเนี่ยอะไรเนี่ย
เข้าใจไหมเอ่ย
เรื่องอะไรเหรอ
ความรู้สึกของข้าไง
ไอ้เรื่องแบบนั้นเนี่ยก็จะมาเข้าใจได้ยังไงกันเล่า
หมายความว่าไงเรื่องแบบนั้นน่ะ
เฮ้ยโอ้มีเตะมีตอกโอ้อะไรกันอีกมีครอบเลยเหรอเนี่ย
แบบนี้สงสัยต้องขืนใจเป็นจำเลยรัก
เอ้ยมีไม่จูบไม่หอมเอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ เข้าใจแล้วล่ะก็ฉันมันหล่อ smart มากเท่ขนาดนี้แล้วอดใจไม่ไหวใช่ไหม งั้นโอเค รู้กันได้เลย นี่นะ เข่าลอยเป็นไงเห็นแล้วครับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หนีเหรอ
เจลาสทิโต
พวกนั้นมันทำบ้าอะไรกันเนี่ย
ข้าก็ไม่ทราบขอรับ
มานี่เดี๋ยวนี้
งั้นข้าจะหยุดมันเอง
อย่าตามมา
รอแป๊บ อืม
หยุดสักทีเถอะข้าไหว้ล่ะฮะอะไรวายโอ้ขยายร่างสงัดเจลาสทิโต
ตัวใหญ่ทั้งที่ยังไม่ได้จัดการเลยเนี่ยนะ
อะไรเป็นอะไรงงไปหมดแล้ว
อินซานอินซานอินซาน เจ้าอยู่ที่ใดกันอินซาน อินซาน
ทั้งที่ตัวใหญ่ขึ้นแล้วแต่ก็ยังเรียกหาแต่ข้า
อินซาน
เจลาชิโต
เฮ้ยนี่ฟังนะไอ้ปีศาจจอมหึง แกมันบ้ารู้ไหมความรักน่ะแค่โวยวายอย่างเดียวมันไม่ได้หรอก มันต้องเค้นออกมาจากหัวใจ แบบนี้ โอ้ I love you เข้าใจบ่
โอ้ คือไม่ไม่ไม่ไหว
เร็วสิ เข็นความกล้ามาหน่อยสิ I love you ไง
ดีละเข็นความกล้าสินะ I love you
ข้าเองก็รู้สึกเช่นกันเจนและชิโต้ I love you
อินซอน I love you
I love you
I love you
นี่แหละความรักละ
I love you
I love you
I love you
อ๋อ I love you ข้ามีความสุขที่สุดนะสุขมากๆเลยโอ้สุขีอะไรเยี่ยงนี้แบบนี้ก็ต้องอาละวาดสักหน่อยแล้ว นี่แน่
เอาเป็นว่าไปหยุดมันก่อนเถอะ
เออ
โอ้ย
เฮ้ย ย่า
รวมร่างโจรสลัด โกไคโอเสร็จสมบูรณ์
เฮ้ย
เรนเจอร์คีเซ็ต โกไคซาเบอร์
มาขวางความรักของคนอื่นเขานำมันบาปนะ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยว้า หน่อย เอาล่ะพวกเจ้าเข้ามาพร้อมกันให้หมดเลย
โอเค
โอ้ยเจ๋งเป้งไปเลย
ปิดฉากให้จบๆกันเถอะ
เรนเจอร์คีเซ็ต ชินเคนโกไคโอเสร็จสมบูรณ์
เอาไปกินควายโอ้ย โอ้ย โอ้โห
เรกาไดซันโต เอาไป
โอไคเรกาซามูไร
ว้า ความรักหมดไม่สิ้นสลายไปในพริบตา ว้า
ไปดีมาดีนะคะ
ไกลเลย
โอ้ สุดยอด
อะไร
เจลัสชิโต้กลับมาแล้วขอรับ โอ้ยอดรักอินซาน I love you
คนที่แพ้ง่ายๆแบบเจ้าเนี่ยนะเจ้านี่มันกระจอกจริงๆเลย ช่วยเอาเจ้าหมอนี่ไปโยนทิ้งขยะให้ด้วยนะคะ
โอ้ วิ่งเวียนค้าจะเป็นลม
ทีมนักสู้พิทักษ์กฎจราจร เอาละ ลุยกันเลย
ไฟแดง เลิกโทษตัวเองได้แล้ว
ใช่เลย
อย่างน้อย ฉันก็อยากเป็นแบบไฟเหลือง
อย่างน้อยงั้นเหรอพูดแบบนั้นมันเกินไปหน่อยละมั้ง
คุณไฟแดงคะถูกแล้วล่ะค่ะ
ไฟชมพูน่ะเงียบไปเลย
ใค
รมันจะไปอยู่เฉยๆได้เล่า
อะไรเล่าจะไฟเขียวบ้าเลย
ทุกคนพอสักที
เออเนี่ยนั่นนั่นนั่น
ศัตรูที่แท้จริงของพวกเราเนี่ยคือการทำผิดกฎจราจร พวกเราเนี่ย
ไงต่อนะ
คือทีมนักสู้พิทักษ์กฎจราจร
อะไรอะนั่นน่ะ
เด็กไม่ work
แตกมากเลยไม่เข้าใจ
เฮิมหน่อยสิ พวกนายไม่อยากได้พลังอันยิ่งใหญ่แล้วเหรอ เอ้าอีกรอบหน้า
ลุยกันเลย ทีมนักสู้พิทักษ์กฎจราจร ขบวนการนักซิ่ง คาเรนเจอร์
เอ้ยแบบนี้สุดยอดเลย
โอ้สุดยอดเจ๋งเลย
โอ้เด็กชอบนี่แหละพลังอันยิ่งใหญ่ของกระบวนการนักซิ่งคาเรนเจอร์ละ
โอ้โห
ดูสิ
สุดยอดโหตบมือให้
ถ้างั้น อีกรอบหนึ่งนะ เอา
ทีมนักสู้พิทักษ์กฎจราจรขบวนการนักซิ่งคาเรนเจอร์
เยี่ยมมากเลยโอ้ชอบสุดยอดสุดยอด
ดูท่าว่าพลังอันยิ่งใหญ่บางอันก็ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่เลยนะเนี่ย อย่าใช้พลังงานสิ้นเปลืองกันล่ะ